หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันเหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการเตรียมความพร้อมของเริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่ของทีมเราที่จะกลับมาเปิดฉากกันขึ้นอีกครั้งในช่วงกลางเดือนนี้แล้ว หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ผ่านการลงสนามในช่วงปรีซีซั่นไปแล้วหลายต่อหลายนัดด้วยกัน ไล่เลียงมาตั้งแต่การเผชิญหน้ากับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์ที่สนามดิฟเดลสเตเดียมของพวกเขา จากนั้นก็ลงกลับมาอุ่นเครื่องในสนามซอฟแอ็กซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของทีมเราต้อนรับการมาเยือนของทางช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้ แล้วจึงออกเดินทางไปทัวร์ที่ทวีปเอเชีย ไล่เลียงมาตั้งแต่ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงที่เรามีการอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ก่อนที่จะมาปิดท้ายกับทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่นในการเผชิญหน้ากับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตามลำดับ ทีนี้มันยังเหลืออีกหนึ่งโปรแกรมการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นนัดส่งท้ายก่อนที่เราจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการ ซึ่งเราจะกลับมาลงเล่นในสนามแอนฟิลด์ของเราเอง ฟาดแข้งกับทางแอตเลติกบิลเบาในคืนวันจันทร์ที่จะถึงนี้ แต่มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมา ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่า เราจะมีการลงสนามเผชิญหน้ากับทีมดังจากประเทศสเปนถึงสองนัดในวันเดียวกัน คำถามก็คือแล้วทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ซึ่งในเรื่องนี้จริงๆแล้วมันอธิบายได้ไม่ยาก หากเราย้อนกลับไปดูในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วตอนที่ทางอาร์เนอร์สล็อตเพิ่งจะย้ายจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามากุมบังเหียนทางสโมสรของเราเป็นครั้งแรกต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัล ในตอนนั้นตอนเกมนัดส่งท้ายที่เรามีการลงเล่นที่สนามแอนฟิลด์ก็จะเห็นได้ว่ามันก็มีการลงสนามสองนัดแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเรามีการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเซบีย่าก่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการลงเล่นกับทางลาสพาลมัสต่อเนื่องกันไปเลย แต่สิ่งที่มีความแตกต่างกันตอนนั้นก็คือในการที่เราเผชิญหน้ากับทางเซบีย่ามันมีการเปิดโอกาสให้กับบรรดาแฟนบอลและสื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวกันปกติ และนักเตะที่ลงสนามก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คิดว่าน่าจะได้ออกสตาร์ทในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ของเรา หรือเป็นทีมที่ชุดแข็งแกร่งกว่านั่นเอง ส่วนนัดที่สองที่ตามมากับทางลัดพาลมัสนั้นมันเป็นการลงเล่นกันในสนามปิด ซึ่งไม่มีแฟนบอลเข้าชมเกม และขณะเดียวกันก็เป็นการส่งผู้เล่นบรรดาตัวสำรอง รวมไปถึงบรรดาคนที่จะใช้หมุนเวียนลงสนาม นั่นทำให้การแข่งขันกับทางแอตเลติกบิลเบาในปีนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน เพราะตัวของทางสล็อตนั้นต้องการที่จะเร่งสภาพความฟิตของนักเตะทุกคนขึ้นมาให้เตรียมความพร้อมก่อนเริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่นั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยเพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าหลังจากเสร็จสิ้นเกมอุ่นเครื่องกับทางแอตเลติกบิลบาทั้งสองนัดในคืนวันจันทร์นี้มันจะเป็นการออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ของเราอย่างเป็นทางการ โดยก่อนที่เราจะเริ่มต้นการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นมันก็มีโปรแกรมในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เราจะต้องลงฟาดแข่งกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในฐานะทีมแชมป์ของศึก เอฟ เอ ครับและสโมสรของเราในฐานะแชมป์เก่าของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นหนึ่งในนักเตะของทางคริสตัลพาเลซที่เรียกได้ว่าออกมาเจิมทีมของเราแบบเต็มๆหลังจากพวกเขาได้ความมั่นใจมาจากการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วที่ซึ่งสามารถคว้าชัยชนะเหนือทีมยักษ์ใหญ่อย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลานายใหญ่มือทองมาได้ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ นั่นทำให้หลังจากที่พวกเขาจะได้กลับมาลงเล่นที่สนามแห่งนี้อีกครั้งทางมักซองราครัวปากกลังของทางพาเลซจึงมีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าต่อให้มันจะเป็นทางลิเวอร์พูลของเราพวกเขาก็ไม่หวั่นเกรงแถมยังมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าด้วยซ้ำไปว่าจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ได้สำเร็จคว้าแชมป์รายการแรกประเดิมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นจริงๆเลยนะราครัวกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซเอง ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สวยงามและมีความพิเศษเสมอเลยนะกับการที่คุณได้มาลงเล่นที่สนามเวมบลีย์แห่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่เราได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของทีมเราเอง ก็เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งที่แล้วตอนที่เราคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้เราเคยประกาศกร้าวเอาไว้ว่าสนามเวมบลีย์จะต้องสั่นไหวแล้วเราก็ทำมันได้สำเร็จจริงๆดังนั้นเมื่อเราได้กลับมาลงเล่นที่สนามแห่งนี้อีกครั้งผมก็หวังว่าเราจะทำแบบนั้นได้ผมคาดเอาไว้เลยว่าเราจะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้แม้ว่าคู่ต่อสู้ของเราจะเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศอังกฤษก็ตาม ไหนๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางคริสตัลพาเลซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงระหว่างพวกเขากับสโมสรของเราด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือประเด็นการไล่ล่าตัวนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับแนวรับของทีมเรากับในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งของทางปราสาทเรือนแก้วนั่นเอง หลังจากเขาก็เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของทีมเราในตลาดรอบนี้เลยก็ว่าได้เมื่อสถานการณ์ต่างๆก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างจะเป็นใจทีเดียวหลังจากตัวของทางเกฮีเหลือสัญญาผูกมัดกับทางต้นสังกัดของเขาอีกไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้วและจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก นอกจากนี้ตัวของทางนักเตะเองก็ยังมีการตอบปฏิเสธในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขา จึงหมายความว่าทางเลือกของทางคริสตัลพาเลซณปัจจุบันมันเหลืออยู่แค่เพียงสองทางแล้ว หนึ่งก็คือการยอมขายเขาออกมาแบบตัดราคาในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือ สอง ก็คือการยอมเสี่ยงที่จะเสียเขาไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากสถานการณ์ลากยาวไปถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมดังกล่าว นี่จึงกลายมาเป็นโอกาสทองให้ลิเวอร์พูลของเรายื่นมือเข้ามาแทรกแซงระหว่างที่จะพรากลายเซ็นของทางเกฮีไปครอบครอง แต่ก็ติดอยู่ตรงที่ค่าตัวของทั้งสองฝ่ายที่ยังคงมีความเห็นไม่ตรงกัน นั่นทำให้ล่าสุดทาง Daily Mirror สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้ทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กระโดดเข้าร่วมวงหวังที่จะแย่งชิงลายเซ็นของทางเกฮีไปครอบครองด้วยเหมือนกัน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือที่จริงแล้วนิวคาสเซิลเคยให้ความสนใจในตัวเขามาตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ณเวลานั้นทางพาเลซมีการตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ระดับถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ทำให้พวกเขามีการล่าถอยจากดีลนี้ออกไป แต่ณปัจจุบันเมื่อทางพาเลซมีการลดค่าตัวของทางเกฮีลงมาจากการที่สถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาไม่ค่อยจะสู้ดีนัก จึงทำให้ทางนิวคาสเซิลรื้อฟื้นความสนใจขึ้นมา แล้วประเด็นนี้มันก็มากระทบกับทางลิเวอร์พูลของเราโดยตรง เพราะณปัจจุบันทีมของเราพยายามที่จะกดดันต่อรองค่าตัวของทางเกฮีลงมาให้อยู่ในระดับประมาณแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ แต่จากการที่ทางนิวคาสเซิลกระโดดเข้ามาร่วมวงแบบนี้ มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่ทำให้พาเลซจะพยายามดันค่าตัวของเขาขึ้นไปให้แตะระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์อย่างที่พวกเขาต้องการตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นี้ ดังนั้นเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วดีลนี้จะไปลงเอยที่จุดไหนและอย่างไรกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เพราะมันจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนักเตะที่มีโอกาสจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปกันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งจะมีการปล่อยตัวทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียที่เลือกย้ายไปอยู่กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร แต่มันก็ยังมีนักเตะอีกสองคนที่ก็อยู่ในข่ายจะถูกปล่อยตัวออกไปเช่นเดียวกัน ได้แก่ในรายของทางดาร์วินนูนเยสที่ณปัจจุบันเขาก็ได้รับความสนใจทั้งจากทางปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ม้าลายยูเวนตุส และรวมไปถึงทางอัลฮิลาลจากประเทศซาอุดิอาระเบีย อีกหนึ่งคนก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซาปีกทีมชาติอิตาลี ซึ่งเขายิ่งแล้วใหญ่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศตุรกีที่บ้านเกิดของเขาในแดนรองเท้าบูท และรวมไปถึงสโมสรอย่างทางกลาสโกเซลติกและทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมอีกด้วย เพราะว่าจากการที่พวกเขาทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการแข่งขันบางนัดในช่วงปรีซีซั่นนี้ก็ทำให้มีแฟนบอลบางส่วนอยากจะเห็นพวกเขาอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไป แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าโอกาสที่มันจะเป็นเช่นนั้นน่าจะเป็นไปได้ยากเพราะลิเวอร์พูลมีการตัดสินใจลงไปแล้วเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขาทั้งสองคน ลิเวอร์พูลตั้งใจที่จะขายตัวของทางดาร์วินนูนเยสออกไป แล้วก็เปิดรับฟังข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาสำหรับดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ The Athletic ระบุ หากเขาย้ายออกไปมันจะหมายความว่าลิเวอร์พูลจะเสียนักเตะในแนวรุกของพวกเขาจากการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วไปถึง สาม คน โดยก่อนหน้านี้ตัวของทางหลุยส์ดิอาซก็ย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกและตัวของทางเดียโก้โชตาก็จากไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อเดือนก่อน เช่นเดียวกันกับในรายของทางเฟเดริโกเคียซาที่แม้ว่าเขาจะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในการแข่งขันปีแรกที่เขาเปิดตัวในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แต่มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาจะถูกขายออกไปด้วยในช่วงตลาดรอบนี้แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นต่อให้ทางลิเวอร์พูลมีการขายพวกเขาออกไปอีกสองคน ตัวเลือกในแนวรุกของพวกเขาก็ค่อนข้างจะมีอยู่หลังเหลือเฟือ หลังจากมีการเสริมทัพในแนวรุกเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฟลอเรียนเวียตและฮูโกเอเกติเก เมื่อมีการพาดพิงถึงนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามาเสริมทัพในส่วนแนวรุกของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งกันดีกว่าครับที่ในตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียว นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราก็มีความพยายามอย่างหนักในการตามเกี่ยวพาราสีเขาอยู่ ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเจแมนเพนเนนอดีตปีกของทีมเรามีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นโดยอาศัยประสบการณ์จากการที่เขาเคยเป็นนักเตะมาก่อนและก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าณปัจจุบันตัวของทางดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีเองก็คงจะมีการติดต่อพูดคุยกับทางเอเย่นส่วนตัวของเขาและน่าจะมีการสั่งการไปในทำนองที่ว่าให้ทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้ตัวเขาได้ย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์อย่างที่เจ้าตัวมีการฝันเอาไว้ จากมุมมองของนักเตะแล้วแน่นอนว่าเขาจะต้องมีการสื่อสารแบบไม่หยุดหย่อนกับทางเอเย่นส่วนตัวผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขานะและก็น่าจะมีการสั่งการไปด้วยว่าทำอย่างไรก็ได้เท่าที่จะสามารถทำได้ให้ดีลนี้มันเกิดขึ้นให้ได้เพนเนนกล่าว บางทีมันอาจจะหมายรวมถึงการทำให้ทางนิวคาสเซิลอาจจะต้องรู้สึกไม่สบายใจไปบ้างหรือแม้กระทั่งที่การตัวของทางนักเตะอาจจะต้องมีการเดินข้ามเส้นไปเพื่อที่จะทำให้ดีลนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าตัวของอิซัคเองพยายามจะทำทุกอย่างเท่าที่เขาจะสามารถทำได้แล้วในการพยายามเจรจาต่อรองผลักดันหรือแม้กระทั่งพูดคุยให้ได้เกิดการย้ายทีมขึ้น ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่จะมีการพูดคุยกันไปมาระหว่างเขากับทางเอเย่นส่วนตัวและก็จะมีการจัดการประชุมหรือการหารือเป็นการกลุ่มย่อยด้วย ขอยกตัวอย่างตอนที่ผมกำลังจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลตั้งแต่ที่ผมรู้ว่าพวกเขาให้ความสนใจในตัวผมผมมีการโทรศัพท์พูดคุยแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะผมสั่งทางเอเย่นไปว่าทำยังไงก็ได้ให้ดีลนี้มันจะต้องเกิดขึ้นและท้ายที่สุดผมจะต้องได้ย้ายทีมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าตัวของทางอิซัคก็คงจะทำไม่ต่างกัน ตลอดช่วงปรีซีซั่นที่มันดูจะเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็ถามย้ำกับทางเอเย่นไปทุกวันเลยว่าสถานการณ์มันไปถึงแบบไหนแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้าง ผมทำตัวเหมือนเด็กๆเลยนะ จนถึงขั้นที่ผมมีการขู่ว่าผมจะไม่คุยด้วยเลยนะ ถ้าผมไม่ได้ย้ายทีม ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าอิซัคคงจะทำกับเหมือนผมเป๊ะๆแต่มันคงจะมีบทสนทนาอะไรในทำนองนั้นเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มาฟังข้อมูลจากประสบการณ์ตรงของอดีตนักเตะเก่าที่เคยประสบความสำเร็จในการผลักดันจนทำให้เขาได้ย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงดูเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคอีกเช่นเดียวกันแต่จะเปลี่ยนมุมมองมาดูของทางจูเลียนโรรอง นักข่าวคนดังจากทาง อี เอส พี เอ็น สำนักข่าวระดับโลกกันบ้าง เมื่อเขามีการให้รายละเอียดออกมาเลยว่าหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราได้เห็นปฏิกิริยาของทางอิซัคออกมาเช่นนี้กับการที่เขาพยายามสู้ตายถวายหัวเพื่อที่จะได้ย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรา ก็เป็นเพราะการที่เขาได้ฟังนโยบายรวมไปถึงวิสัยทัศน์ในการทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตผ่านการพูดคุยกันโดยตรงระหว่างพวกเขาทั้งคู่ไปแล้วนั่นเอง และสุดท้ายก็เชื่อว่าแม้ลิเวอร์พูลจะถูกตอบปฏิเสธข้อเสนอในเบื้องต้นที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สิบ ล้านปอนด์ไปแล้ว แต่สุดท้ายน่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามา และน่าจะเป็นตัวเลขที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันได้ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะมีการยื่นข้อเสนอเพิ่มเข้ามานะ บางทีมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน และคุณก็คาดหวังได้ว่านิวคาสเซิลก็คงจะยอมรับข้อเสนอดังกล่าวทำให้ทางอิซัคได้ย้ายไปอยู่กับทีมที่เขาอยากจะเล่นด้วยลูลองกล่าว ในตอนนี้อิซัคแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาต้องการจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียว เขาไม่อยากจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมก่อนหน้านี้เขาถึงแยกไปซ้อมเดี่ยวอยู่ที่ซานเซบาสเตียนสนามซ้อมของทางเรอัลโซเซียดาดก็เพื่อรอการย้ายไปสู่ลิเวอร์พูล แล้วแม้ว่าเขาจะมีการเดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษแล้ว แต่ผมจะบอกข้อมูลอะไรให้นะ ว่าตัวของทางอิซัคมีโอกาสได้พูดคุยโดยตรงกับทางอาร์เนอร์สล็อตไปแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงตอบรับข้อเสนอสัญญาส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลและแน่นอนว่าดีลการย้ายทีมมันก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ในตอนนี้มันจึงขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันกับทางนิวคาสเซิลได้หรือไม่ ขณะเดียวกันทางนิวคาสเซิลเองก็มีการออกไปหาตัวตายตัวแทนของเขาด้วย ไม่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นทางเซสโก วัตกินส์ หรือทางวิสซ่า พวกเขาก็มี shortlist อยู่แล้ว โดยหากสามารถคว้าคนใดคนหนึ่งเข้ามาได้ พวกเขาก็จะยอมปล่อยตัวทางอิซัคให้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่ผมมองว่าน่าสนใจทีเดียว เมื่อทาง Losing the ค็อป ก็มีการจัดสกู๊ปพิเศษขึ้นมาเลยว่า ถ้าสุดท้ายแล้วทางอเล็กซานเดอร์อิซัคไม่ได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรานั้น ทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานซื้อขายนักเตะของทางสโมสรเราได้เตรียมแผนการรับมือเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ซึ่งในส่วนนี้พวกเขาก็ชี้ชัดลงมาเลยว่าหากสุดท้ายแล้วอิซัคไม่ได้ย้ายทีมจริงลิเวอร์พูลจะไม่มีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มเติมในส่วนของเกมรุกอีกแล้ว ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้จะไปตรงกับสิ่งที่ทาง The Athletic อีกหนึ่งสำนักข่าวที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปิดเผยไปในทิศทางเดียวกัน จากการที่มีการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางฮูโกเอเกติเก้และฟลอเรียนเวียตเข้ามาเสริมแนวรุกของพวกเขาแล้ว และเมื่อไปประกอบรวมกับบรรดาแกนหลักเดิมอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโคดี้กักโป มันก็หมายความว่าในตอนนี้พวกเขามีแนวรุกที่แข็งแกร่งอย่างน้อยๆถึงสี่คนด้วยกัน The Athletic ระบุ แล้วการเซ็นสัญญากับทางเชเรมี่ฟริมปงเข้ามา ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่สามารถจะขยับขึ้นมายืนเป็นตัวรุกริมเส้นทางฝั่งขวาได้ด้วย มันก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลค่อนข้างจะมีตัวเลือกที่หลากหลาย ดังนั้นหากคำถามคือว่าถ้านิวคาสเซิลไม่ยอมขายตัวอิซักมาให้ลิเวอร์พูลจะไปคว้าตัวใครเข้ามาหรือไม่ ในตอนนี้คำตอบมันชัดเจนว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น ทางอาร์เนอร์สล็อตเองยังคงมีแผนการที่จะดันตัวของทางลิโอเอ็นกูโมฮาวัยเพียง สิบเก้า ปีที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงปรีซีซั่นขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งแกนหลักให้กับทีมชุดใหญ่ด้วย ตัวของทางสล็อตมีแนวทางการทำทีมที่ค่อนข้างจะชัดเจน และเขาก็เน้นย้ำมาโดยตลอดเลยว่า คนที่จะย้ายเข้ามาสู่ทีมนั้นต้องยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้นได้เท่านั้น ดังนั้นหากสุดท้ายแล้วไม่ได้ตัวของทางอิซัคแล้วต่อให้พวกเขามีการขายดาร์วินนูนเยสออกไปด้วย พวกเขาก็จะยังคงยึดกับนักเตะที่พวกเขามีอยู่ณเวลานี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นข่าวที่สร้างความฮือฮาอย่างยิ่ง แม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับสโมสรของเราโดยตรง เมื่อเราได้เห็นสื่อจากประเทศสเปนอย่างน้อยๆถึงสองเจ้า ได้แก่ในรายของทางเอลรากูเอโนและคาเนดาซาที่มีการออกมาระบุตรงกันเลยว่า ในตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างทางเรอัลมาดริดกับทางวินิซิอุสจูเนียร์อีกหนึ่งสตาร์ดังของพวกเขาได้ประสบความล้มเหลวลงไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีปัญหากับทางต้นสังกัดอยู่ก็คือในรายของทางโรดิโกเกเยส แต่ในตอนนี้แม้กระทั่งตัวของทางวินิซิอุสที่เป็นแกนหลักคนสำคัญของพวกเขาก็มีปัญหาในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยเหมือนกัน หลังจากทางวินิซิอุสมีการเรียกร้องค่าเหนื่อยในการต่อสัญญาฉบับใหม่ครั้งนี้ที่ตัวเลข ยี่สิบห้า ล้านยูโร แต่ทางเรอัลมาดริดก็ยืนกรานว่าพวกเขาต้องการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ได้ไม่เกินสูงสุดเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีเท่านั้น นั่นจึงทำให้ข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาให้กับนักเตะนั้นถูกบอกปัดกลับไปแบบไม่มีเยื่อใย สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือแหล่งข่าวใกล้ชิดตัวของทางนักเตะยังมีการเปิดเผยออกมาอีกด้วยว่ามันเป็นความคิดที่ไร้สาระกับการที่เขาจะได้เงินเพียงตัวเลขเท่านั้น หากไปเปรียบเทียบกับความสำคัญที่ตัวของทางวินิซิอุสมีต่อสโมสรจากถิ่นซานติอาโกเบนาบิว นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมตัวของทางเอเย่นของเขาจึงมีการประกาศกร้าวเอาไว้เลยว่า ในตอนนี้ขอยุติการเจรจาทั้งหมดเอาไว้ และจะไม่ยอมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่อีก จนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งในตอนนั้นมันจะเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะตัวของทางวินิซิอุสเองมีสัญญากับทางเรอัลมาดริดถึงแค่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เท่านั้น และหากเขาปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวแบบนี้ไปจนกระทั่งถึงปีหน้า มันจะเป็นตอนที่เขาเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียง สิบสอง เดือน หรือหมายความว่าสถานการณ์ทั้งหมดการเจรจาอำนาจต่อรองจะกลับมาอยู่ที่ตัวของทางนักเตะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีแฟนบอลในสื่อสังคมออนไลน์ที่ต่างประเทศมีการออกมาเรียกร้องและเชิงแนะนำว่าวินิซิอุสควรจะเลือกย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา หรือบ้างก็พูดไปในทำนองที่ว่าลิเวอร์พูลควรจะแก้เผ็ดทางเรอัลมาดริดด้วยการรอฉกตัววินิซิอุสมาร่วมทีมในสนนราคาแบบถูกๆ เหมือนที่พวกเขาเคยทำกับทีมของเรากับในเคสของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ อย่างไรก็ตามในจุดนี้ขอทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ ว่าทีมของเรายังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอ หรือยังไม่ได้มีข่าวว่าต้องการที่จะไปคว้าตัวเขาเข้ามาจริงๆ เพียงแต่เป็นข้อเสนอแนะและทฤษฎีสมคบคิดจากแฟนบอลของทีมเราเองในสื่อสังคมออนไลน์เท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ